วิธีการผสมคำพินอินภาษาจีนพยัญชนะบวกสระ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากตระกูลสระเอ ตระกูลสระเอมีเอ เอ เอ็น เอิง เอ แล้วสามารถผสมกับสระเปเพเมเฟเตเทเนเลเกเคเฮจืชืชื่ลืจืซซเป เอ เป เปเอ็นเปินเปเอิง เปิง เพเอเอ เพ เพเอ็นเพินเพเอิงเพิง เมเอเมเมเอ็นเมินเมเอิงเมิงเฟเอเฟเฟเอ็นเฟินเฟเอิงเฟิงอ่านพร้อมกันนะคะ เป เปินเปิง เพ เพินเพิง เม เมินเมิน เฟเฟินเฟิน เตเอเตเตเอเตเตเอิงเติงเทเอเทเทเอิงเถิง เนเอเน เนเอเนเนเอินเนง เนเอิงเนง เลเอเล เลเอ เล เลเอิงเลนอ่านพร้อมกันนะคะ เต เต เติง เท เทิง เน เน เนนเนง เล เล เลน กเอเก กเอ เก กเอ็นเกินกเอิงเกิงเคเอเค เคเอ เค เคเอ็นเคินเคเอิงเคิงเฮเอเฮ เฮเอเฮ เฮเอ็นเฮินเฮเอิงเฮิงอ่านพร้อมกันนะคะ เก เก เกินเกิง เค เค เคินเคิง เฮ เฮ เฮินเฮิง จืเอเจ จืเอ เจ จืเอ็นเจนจืเอิงเจง ซเอเช ชเอ็นเชนซเอ็นเชงส เอเชชเอ เชชเอ็นเชนชเอิงเชง เลเอเลเลเอ็นเลนเลเอิงเลนอ่านพร้อมกันนะคะ เจ เจ เจนเจง เช เชินเชิง เช เชเชินเชินเล เรน เรน Z e เจ Z e เจ Z n เจิน Z n เจิน ช e เช ช n เฉิน ช n เฉิน s e เซ s n เซิน s n เซิน เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ เจ เจ เชิญ เชิง เช เชิญ เชิง เซ เซิน เซิง เราเจอกันอยู่ในตระกูลสระ e ต่อไปนะคะ